มวยไทยไชยาโบราณที่ใช้ไม้มวยได้อย่างชำนาญสามารถทำติดต่อกันได้เป็นชุดที่มีจังหวะการเข้าทำเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ จังหวะหรือจะมากกว่านั้นก็ได้
เป็นไงเข้ากกหูไหม เข้านะ เธอเวลาไอ้เจ้านี่มันเหวี่ยงศอกมาพยายาม ยกมือปิดให้มั่นๆอีกนิดนึงขออีกทีนึง เพื่อความชัดเจน อ่านี่คือลักษณะของการใช้ ทัดมาลาแก้หมัดเหวี่ยงควายในลักษณะการใช้งานจริงๆ เธอรู้ ลักษณะของการป้องกันตัว เมื่อเขาทิ่มมาใช้ทัดมาลาแก้เมื่อเขากระแทก
ก็ใช้ทัดมาลาได้เหมือนกัน
เมื่อเขาเหวี่ยงควาย
ก็ยังทัดมาลาได้ครับ
ใช้ธรรมดาได้เหมือนกันครับ
และอันสุดท้าย
เปลี่ยนศอก
เหวี่ยงศอก เหวี่ยงศอกนี่แก้อย่างไร ใช้ทัดมาลาแก้เหมือนกัน อ่ะ สมมุติเจ้าเนี่ยนะ เหวี่ยงศอกครูมาอ่าช้าๆครูทำให้ดูช้าๆพอเขาเหวี่ยงศอกมาเนี่ยเธอทัดมาลาเข้าไปอย่างนี้ ไอ้หมัดไอ้ศอกเหวี่ยงเนี่ยมันเป็นเส้นโค้งลงมาจากข้างบนลงข้างล่างแต่ศอกทัดมาลาเนี่ยมันงัดจากข้างล่างขึ้นข้างบน ถ้ามันออกอาวุธพร้อมกันเนี่ยอ้าวฟัน ปั้ง ศอกทัดมาลาเนี่ยถึงปลายคางก่อน ถ้าเวลาเรา เราแก้เสร็จแล้วเราต้องตอบโต้โดยฉับพลัน วิธีการตอบโต้โดยฉับพลันก็คือ เขาเหวี่ยงศอกโป้งตรงนี้โดนทัดมาลาไปแล้วหนึ่งดอก สืบไปพร้อมใช้ศอกขวาเนี่ย ฟันเข้าไป หลังกกหู ลักษณะนี้ถ้าเขาป้องป้องกันตัวได้ก้าวเท้าขวาใช้ศอกซ้ายเนี่ยสับเข้าไปที่ใบหูอีกครั้งหนึ่งโป้ง ลักษณะอย่างนี้ ก้าวในท่า ม้าย่องก้าวขวาออกซ้ายก้าวซ้ายออกขวา เป็นไงเข้าใจนะ อ้าวนายเธอเธอแสดงให้ครูดู
มวยไทยไชยาโบราณที่สามารถรับและรุกได้หลายจังหวะติดต่อกันเป็นชุดถือว่าเป็นมวยชั้นสูงถ้าใช้ในการรุกเรียกว่าไม้รุก
ไม่ชัดเจน
ถ้าใช้ในการรับเรียกว่า
ทำช้าๆแต่ให้ชัด
ไม้รับ
ทัดมาลาแก้เหวี่ยงศอกตอบโต้ด้วยเหวี่ยงศอก เป็นไงชัดเจนไหม อ่าเมื่อชัดเจน ก็ กลมวยทั้งสี่กลมวยเนี่ยเธอให้จำให้มั่น ใช้ทัดมาลาล้วนแล้วแต่ใช้ทัดมาลาทั้งสิ้น ใช้ทัดมาลาแก้ หมัดทิ่มใช้ทัดมาลาแก้หมัดกระแทกใช้ทัดมาลาแก้เหวี่ยงควายและใช้ทัดมาลาแก้เหวี่ยงศอก ครูสอนไปเนี่ยในลักษณะใช้ทัดมาลาเนี่ยแก้หมัดทิ่มหมัดกระแทก ต่างๆเนี่ยไปสี่ไม้ละ ตอนนี้ ครูจะสอนการใช้จูบศอกจูบศอกเธอเรียนกันไปแล้วหรือเปล่า
ครับ
เอาเรียนไปหรือเปล่าอ่ะข้างหลังเรียนหมดหรือยังจูบศอกนะจูบศอกคือแบบนี้ ยกมือขึ้นไปลักษณะปิดหูแบบนี้เหมือนก็จะยกศอกขึ้นขึ้นมาจูบ แต่นี้เราจะใช้จูบศอกเนี่ยแก้หมัดกระแทก แก้แบบไหนใช้จูบศอกแก้หมัดกระแทก เธอต่อยด้วยหมัดกระแทกมาเนี่ยครูจะเปิดล่ออย่างนี้ จะเปิดล่อหน้าเนี่ยให้เธอเห็นว่าหน้ามันเปิดอยู่เมื่อเธอต่อยมาด้วยหมัดกระแทกครูพลิกเหลี่ยม ปั้งเปิดส้นเท้าซ้ายน้ำหนักทิ้งอยู่ที่เท้าขวาพร้อมกับดึงตัวออกมาใช้จูบศอกเนี่ยกระแทกเข้าไปที่ดั้งจมูกอย่างเงี้ยปั้ง ถ้าเกิดกระแทกเข้าไปแล้วเกิดมันยังไม่ล้มอีกทำยังไงต่อ ปั้งปุ้งโดนตัวกลับมาปั๊บพร้อมกับเตะปั้งอีกหนึ่งดอก
ครับ
อ้าวลองดู
ไม้มวยแบ่งตามลักษณะความสำคัญมากน้อย ความสลับซับซ้อนและสามารถแตกแขนงออกไปได้หลายแบบหลายอย่าง แล้วแต่ครูมวยแต่ละคนจะคิดค้นวิธีการ
โอ้โหถ้าอย่างนี้ไม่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 ต้องเตะแล้ว พอถึงกับ ตายอย่างนี้อ่าอย่างนี้ไม่ต้องต่อเลย ทีนี้เราก็จะใช้จูบศอกเหมือนกัน จูบศอกแก้หมัดกระแทกแล้วยังแก้ได้แก้อะไรได้อีก
ควายครับ
อ่าแก้เหวี่ยงควายแก้เหวี่ยงควายได้ไหม ได้แล้วแก้อย่างไรอ่ะเรามาดู หมัดเหวี่ยงควายเราเรียนกันไปแล้วนะเหวี่ยงควายคือแบบไหนไหนลองเหวี่ยงควายมาสิ เราจะสังเกตว่าหมัดเหวี่ยงควายคือการเหวี่ยงด้วยหลังหมัดลักษณะแบบนี้ พอเขาเหวี่ยงควายมาเนี่ยเราพันหมัดพลิกเหลี่ยม จูบศอกอย่างเงี้ย ปั้งตบเข้าไป หลังจากพลิกเหลี่ยมมาแบบนี้น้ำหนักตัวเราเนี่ยอยู่ที่เท้าซ้าย เปิดส้นเท้าขวา พร้อมกับเสือกแขนขวาเข้าไปโน้มที่ท้ายทอยคู่ต่อสู้ เข่าขวาเนี่ยลาขึ้นระดับยอดอกหรือใบหน้าอย่างนี้โป้งมันก็จบแล้ว ง่ายไหม
ง่ายครับ
อ้าวง่ายไหมพวกเรา อ้าวงั้นโชว์ให้ครูดูหน่อยสิ
การเคลื่อนไหวมือและเท้าของมวยไทยไชยาโบราณ เพื่อใช้เป็นอาวุธและเครื่องป้องกันตัวในการต่อสู้นั้น แบ่งออกเป็นสองลีลาใหญ่คือ
ถึงก็ไอเลยถึงไอเลยไม้นี้
ลีลาไม้มวย
อ่าเป็นไง
และลีลาลูกไม้มวย
หนักดีไหมเอ่ย อ้าว นี่คือคุณประโยชน์ของท่าจูบศอกในการใช้ในหลายๆลักษณะ ใช้จูบศอกใช้ใช้ใช้แก้อะไรได้บ้าง
ใช้แก้กระแทก
ใช้แก้กระแทกได้ครับ
เหวี่ยงควาย
และยังแก้ใช้คิดว่ามันจะใช้แก้อะไรได้อีก
อืมเหวี่ยงศอก
แก้เบี่ยงศอกได้หรือเปล่าครับ
ได้ไหมครับ
อ่ะนี่คือคำถามดีมาก อ้าวไหนเธอลองเหวี่ยงศอกมาสิ
ครับ
เหวี่ยงศอกนี่เหวี่ยงยังไงเรียนไปแล้วหรือเปล่า
เรียนแล้วครับ
อ่ะเหวี่ยงลักษณะไหน ลักษณะนี้ชกเข้ารักแร้ตัวเองนี่มือด้านนี้ต้องปิดด้วย ถามว่าเวลาเหวี่ยงศอกมือด้านนี้ทำไมต้องปิด ถ้าเกิดว่าเขาเหวี่ยงศอกมาเนี่ยครูยกรับลักษณะอย่างนี้พร้อมกับบวกศอกขวาเข้าไปอย่างนี้ ถ้าไอ้มือข้างนี้มันไม่ได้อยู่ระดับนี้ ไอ้ตรงนี้มันก็ปั้งเข้าไปมันก็จบ
ครับ
แต่ตอนนี้เราจะพูดถึงว่า เราจะใช้จูบศอกเนี่ย แก้เหวี่ยงศอกได้อย่างไร เอาเธอเหวี่ยงศอกมา เธอเหวี่ยงศอกมาครูรับอย่างนี้ พอศอกมันกระทบปั๊บเนี่ยครูสืบออกนิดนึง ครูจะใช้เม็ดศอกด้านเนี้ยต่อเข้าที่ท้ายทอยด้านนี้ปั้ง ถ้าหากทิ้งน้ำหนักตัวลงไปอย่างเมื่อกี้นี้แล้วเปิดส้นเท้านิดนึงน้ำหนักตกลงที่เท้าขวา ไม้นี้ชะกันเรียกว่าศอกท้ายทอย
ครับ
อ่ะไหนเธอลองทำให้ครูดูซิ
ลีลาไม้มวยก็คือ หมัดศอกเข่าเตะ รวมไปถึงท่าพื้นฐานของการเคลื่อนไหว
ชัดไหมลูกนี้
มึนเลยครับ
หมัดศอกเข่าเตะนั้นด้วย
ขอขอขออีกทีได้ไหมเธอเธอต้องป้องกันตัวเองให้ได้ยกมือขึ้นมารับให้ทันวิธีการป้อง
ใช้จูบศอกเช่นกันใช่ไหม
ใช้จูบศอกเช่นกันแก้
ครับ
ต้องป้องกันตัวให้ได้ด้วยเวลาถูกแก้ไม้ อ่า เห็นไหมว่าโดนจูบศอกกระแทกกลับด้วยจูบศอกแต่ยังป้องกันตัวได้นี่คือ จุดเด่นของมวยไทยเราโดนลูกไม้หนึ่งเอาอีกลูกไม้หนึ่งเข้าไปแก้
ครับ
นี่คือภูมิปัญญาของบรรพชนไทยเรา จูบศอกแก้อะไรได้บ้าง
มีกระแทกครับ
มีอะไร
เหวี่ยงควายครับ
แล้วมีอะไรอีก
เหวี่ยงศอก
เหวี่ยงศอกครับ
และหลังจากนั้น
ใช้แก้ได้ทั้งสามศอกเลยครับ มันจะเหลือทับมาลากับจูบศอก
อ่า อ่ะ แล้วเธอคิดว่าถ้าเราจะใช้จูบศอกแก้ทัดมาลา อ้าว เธอจูบศอกเออเธอ ใช้จูบศอกขึ้นมา ส่วนครูจะทำยังไง
ใช้จูบศอกเหมือนกันครับ
ใช้จูบศอกเหมือนกันแล้วเธอคิดว่าอ้าวจูบศอกมา แล้วครูจะใช้จูบศอกอย่างนี้ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อครูกันตรงนี้ได้แล้วเนี่ย ครูจะใช้เหวี่ยงศอกซ้ายเนี่ยเข้ากกหู
ครับ
หลังจากนั้นครูจะถอนตัวออกมา ใช้ศอกกระทุ้งเนี่ยกระทุ้งเข้า ระดับลิ้นปี่ พอกระทุ้งเสร็จปั๊บเนี่ยครูจะถอนตัวออกมาแล้วเปิดส้นเท้าหน้าแล้วเหินสับด้วยศอกหลังในลักษณะแบบนี้ เป็นไงง่ายไหมไม้นี้
ง่ายๆแต่เจ็บครับ
ยากเหมือนกันครับ
<laughs> อ่ะลองดูสิใช้จูบศอกแก้เวียงศอกตอบโต้ด้วยศอกกระทุ้งและตามด้วยศอกกด
ครับ
อ่ะ
ลีลาลูกไม้ก็คือท่าพลิกแพลงหรือแง่มุมลูกเล่นของท่าพื้นฐานที่ได้เปลี่ยนแปลงขยายออกไปเพื่อให้เหมาะสมกับสถานการณ์
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เป็นไงไม้นี้ ชะกันนะ
เห็นไหมพี่ผมบอกแล้วง่ายแต่เจ็บ
<laughs> อ่ะเรามาดูรายละเอียดโครงสร้างไม้เมื่อกี้อีกถ้าเราถูกอย่างเมื่อกี้เราจะแก้ยังไงอ่ะ เราเราเป็นคนทำเข้าไปใหม่ เดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังแต่ละดอก เห็นไหมนี่คือจูบศอกแก้จูบศอกเธอจูบศอกไปเขาปัดหมัดเธอเอาแล้วเอาโซจูบศอกเนี่ยขึ้นระดับปลายคางเธอต้องเอามือนี้กันเอาไว้ลักษณะนี้แล้วหลังจากนั้น เหวี่ยงศอกพอเขาเหวี่ยงศอกมาเข้าท้ายทอย ยกมือขวาทัดมาลาไว้ให้แน่นกันเหวี่ยงศอกเข้าทัดดอกไม้หลังจากนั้น เธอใช้มือขวาพลิกเหลี่ยม กันศอกกระทุ้งกระทุ้งขึ้นยอดอกหรือลิ้นปี่ หลังจากนั้น เธอยกมือขวาหรือมือซ้ายสองมือประสานกันเข้าด้วยกันก็ได้ เพื่อกันศอกกดที่ขว้างลงมาจากด้านบน แค่นี้ก็สิ้นเรื่อง ใช่ไหม มวยไทยเรามีรุกมีรับมีแก้มีตอบโต้ขออีกทีหนึ่งไม้นี้
ครับ
ไม้มวยที่ใช้รุกรับได้แก่สันหมัดท่อนแขนศอกเข่า แข้งส่วนบน สันเท้าจมูกเท้าและส้นเท้า
เป็นไงลูกไม้ถึงจะแรงแต่ก็รับได้ นี่คือความฉลาด
ครับ
ตอนนี้เรามาดูซิว่าจูบศอกยังแก้อะไรได้อีก
ตอนนี้
อ่ะจูบศอกยังแก้อะไรได้อีกใครตอบได้มั่ง
ตอนนี้แก้ไปห้าอย่างครับมีกระแทกเหวี่ยงควายแล้วก็ทั้งสามศอก
อืม อ่าทัดมาลาจูบศอกเวียงศอก
เอ้ยแต่ทับมาลาเรายังไม่ได้ฝึกกันครับ
อ่าตอนนี้เราจะใช้จูบศอกแก้อะไร
ใช้แก้ทับมาลาใช่ไหมครับ
อ่ะเราใช้จูบศอกแก้ทัดมาลาอ่ะ เธอมั่งเธอมาด้านนี้มั่งแดดเข้าตาครู ใช้จูบศอก แก้ทัดมาลาใช่หรือไม่
ใช่ครับ
อ่ะอ้าว ทัดมาลามา พอเขาทัดมาลามานี่น้ำหนักตัวเรากดอยู่ที่เท้าซ้าย เปิดส้นเท้าขวาเพื่อ กันเอาไว้ไม่ให้ศอกทัดมาลาขึ้นปลายคางอย่างนี้นะ เราก้าวเท้าขวา พร้อมกับใช้ทัดมาลาเนี่ยตอบโต้คู่ต่อสู้นี่เข้าปลายคาง พร้อมกับพันหมัดพลิกเหลี่ยมมาทางด้านซ้ายมือเอาศอกขวากดเข้า ที่ หลังใบหูหรือทัดดอกไม้อย่างนี้โป้ง ถ้ายังไม่สะใจเนี่ยพลิกตัวกลับเตะด้วยเท้าซ้ายเข้าบริเวณชายโครง ปั้ง แค่นี้มันก็จบแล้วลองดู
ครับ
ไม้มวยที่ใช้ในการป้องกันตัวได้แก่หัวไหล่ ท่อนแขนตลอดแขน พับศอกพับเข่าแข้งตลอดขา
อ้าวนี่ยังไม่ทันเตะเลยลงซะแล้ว ขออีกดอกสิรับรับดอกนี้ให้ได้แล้วเตะช้อนอีกทีหนึ่ง
ครับ
จูบศอกแก้ทัดมาลา อืมอ่าเป็นไงไม้มวยไทยเราความไร้กาจของมัน
ขาดมากเลยครับ
เด็ดขาดนะเป็นไงรับได้ไหม
โอ้จุก
จุกนะอ้าวไหนเรามาทวนให้ครูดูซิว่าจูบศอกเนี่ยแก้อะไรได้บ้าง